ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ Fear to Fathom กันด้วยนะครับ อ่ะไม่ใช่ ใช่คนสร้างเกมนี้นะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Fear to Fathom นะครับเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Hillside Arcade นะครับหรือว่าร้านเกมร้านหนึ่งอะนะเปิดเกมมานะครับเราจะเห็นรถตำรวจแล้วก็หวอแล้วก็รถตู้นะครับเหมือนว่าล้อมจับอะไรบางอย่างอยู่ผมรู้แค่ว่าเราชื่อลูคัสนะครับเป็นนักเรียนอายุ สิบแปด ปีนะครับคือเราเนี่ยกับเพื่อนนะครับเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งเหมือนอารมณ์แบบเด็กหอย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องหาค่าหอโดยการที่เรานั้นไปหางานพาร์ทไทม์ครับและซึ่งงานงานนั้นก็คืองานที่เรานั้นต้องเฝ้าร้านเกมนะครับที่ชื่อว่า Hillside Arcade แต่มันก็มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นนะครับจนมันมากลายเป็น story นี้นั่นเอง โอเคก็มารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมชื่อว่าลูคัส เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนปีหนึ่งที่มหาลัย ตอนนั้นผมเพิ่งอายุ สิบแปด ปี แล้วผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอกับเพื่อน แล้วผมก็จำเป็นต้องหางานเพื่อหามาจ่ายค่าหอ หลังจากที่ผมนั้นหางานทางออนไลน์อยู่แป๊บหนึ่ง ฝนก็ตกลงมา หมายถึงฝนบ้านผมเนี่ย ถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนมันตกอะแล้วผมก็คิดว่าผมเจองานที่มันเหมาะกับผมแล้ว งานนั้นก็คืองานที่ผมนั้นต้องไปเฝ้าร้านเกมแห่งหนึ่ง ผมสมัครเข้าทำงานนั้นโดยที่ผมนั้นไม่ลังเล เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกม และที่ทำงานนั้นมันก็ได้เงินดีมากด้วย หลังจากที่ผมได้คุยโทรศัพท์กับผู้จัดการมาสักพักหนึ่ง เขาก็ตกลงว่าจะให้ผมนั้นเริ่มงานตอนช่วงปลายสัปดาห์ อันนี้คือเพื่อนเราเนี่ย เรานั่งอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับกับเพื่อนเรา น่าจะเพื่อนแหละนะ ที่อยู่หอเดียวกับเราเนี่ยครับ ทุกคนในร้านอาหารก็กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อย ตัวเราถามกับเพื่อนนะครับว่า เฮ้ย อาหารเป็นไงบ้างเพื่อน ฉันอิ่มแล้วนะ อ่า นี่ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ แต่ว่าพวกมัน เอ่อ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าว่าฉันจะพลาดเบอร์โทรของสเตฟานี่น่ะ ก็เพราะว่าเธอน่ะชอบออกไปเที่ยวกับแฟนเธอยังไงล่ะ ตัวเราหัวเราะนะครับ แล้วก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อน เอาไว้วันหลังเนี่ยขอให้โชคดีกว่านี้แล้วกันนะ ไอ้ฉันแค่ต้องการช่วงเวลาที่มันดีกว่านี้ เวลาที่มันเหมาะสมกว่านี้แหละนะ เออ พูดถึงเรื่องโชคดีน่ะ ฉันได้งานแล้วนะ ฉันได้งานที่ Hillside Arcade น่ะ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อน มันเจ๋งมากเลยอ่ะ การทำงานที่นั่นมันเหมือนเป็นฝันเลยนะเพื่อน มีเกมให้เล่นฟรีแล้วก็มีทุกๆอย่างเลยน่ะ ฉันหวังว่ามันจะดีแบบนั้นแหละนะ ดูเหมือนว่าจะมานั่ง อุ้ย ใครวะเนี่ย ขอโทษทีครับ ผมขอคุยอะไรหน่อยได้ไหม อ่า ครับ ได้ครับ ผมแนะนำว่าคุณน่ะควรจะตรวจสอบรองเท้าของคุณก่อนที่จะไปนะ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะโชคดีนะ คุณหมายความว่าไงน่ะ มันมีอะไรแปลกๆที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใครมันจะไปรู้กันล่ะครับ บางทีน่ะเชือกรองเท้ามันอาจจะยังไม่ได้ผูกก็ได้นะ ก็แค่ต้องระวังไว้เสมอน่ะ เฮ้ยมันมาพูดประโยคแปลกๆแล้วมันก็ไปว่ะ มันอะไรวะน่ะเพื่อน เขาพูดบ้าอะไรของเขาน่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่ะเพื่อน แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดเลย ตลอดทั้งวันที่ฉันได้ยินมาเนี่ย โอเคโอเค งั้นเรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่านะ ฉันได้งานใหม่นะ แล้วฉันก็ไม่อยากสายด้วยในวันแรก หนึ่งวันต่อมา ตอนสามทุ่มครึ่งครับ โว้ เราอยู่บนท้องถนนนะครับ แล้วก็มีหมุดนะครับชี้ไปตรงนู้น เฮ้ย Fear to Fathom เขาไม่ได้บอกนะว่าเราต้องไปไหนอะทำไมเกมนี้มันบอกอะ เราสามารถโดนรถชนได้ไหมวะเนี่ย อุ้ยเดินออกมานอกถนนได้ด้วย พี่ครับพี่ครับรอก่อนครับพี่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 หยุดรถก่อนพี่ เอาดีๆแล้วดีๆแล้วไม่เล่นละ <laughs> โอเคสรุปว่ามันโดนรถชนได้นะครับเหมือนว่าเพื่อนกับเรานะครับนั่งคุยกันแบบเรื่องตามภาษาเพื่อนนะนะอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนแปลกๆนะครับเดินเข้ามาพูดประโยคแปลกๆนะครับเตือนเราว่าแบบเออถ้าเกิดจะออกเดินทางนะก็อย่าลืมที่จะตรวจสอบรองเท้าของพวกนายนะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเชือกรองเท้ามันอาจจะยังไม่ได้ผูกก็ได้ เหมือนว่าจะชี้ไปที่ป้ายรถเมล์นะครับให้เราไปรอรถเมล์ในการทำงานเหรอ โอเคต้องมานั่งตรงนี้ มีคนนั่งอยู่ด้วยว่ะเฮ้ยมันใช่คนเดียวกับ ที่มาเตือนเราเรื่องเชือกรองเท้าป่ะวะแล้วต้องมานั่งข้างมันโอ้โหจบแล้วชีวิตกู คุยกับมันได้ด้วยว่ะ เออคือว่าช่วงนี้รถบัสมันมาช้ามากไหมครับใช่แล้วบางครั้งมันก็มาช้าแบบนี้แหละนะโอ้ผมเกลียดจังที่มันมาช้าแบบเนี้ยงานที่ผมทำเนี่ยมันต้องนั่งรถเมล์สายนี้แทบทุกคืนเลยแหละนะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับงั้นคุณก็ต้องรู้จักแถวๆนี้ดีใช่ไหมใช่แล้วแหละนายน่ะต้องเรียนรู้นะว่าเมื่อไหร่ที่ควรกังวลแล้วก็เมื่อไหร่ที่ไม่ต้องกังวล มีข้อความมานะครับจากพ่อกด อี ซี โอเค พ่อบอกกับเรานะครับว่าวันแรกเป็นไงบ้างตื่นเต้นดีไหมเราตอบพ่อไปว่ามันก็ไม่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วพ่อก็บอกว่ายังไงก็เถอะนะลูกต้องแน่ใจนะว่าลูกจะไม่ไปทำอะไรโง่ๆนะลูกต้องเชื่อฟังผู้จัดการนะรู้ไหมเราก็บอกว่าใช่ครับพ่อผมรู้นะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะไปรับลูกในวันที่ยี่สิบสี่นะเราตอบกลับไปว่าโอ้พ่อวันนี้เนี่ยผมได้กินพายแอปเปิลสูตรแบบสูตรดังของแม่แล้วนะร้านดังอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัดมาอีกทีนะครับตอนสามทุ่มห้าสิบเจ็ด แล้วยังนั่งอยู่อีกล่ะ กับพ่อหนุ่มคนนี้นะ พ่อหนุ่มที่มันพูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ อ่ารถเมล์มาแล้ว เฮ้ยไอ้หนุ่มนายจะขึ้นรถหรือเปล่า อ่าขึ้นครับขึ้นครับผมกำลังไปครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับ ทำไมคนขับรถมันหน้าตาคุ้นจังวะเหมือนเคยเจอในเกมไหนเลย จะไปที่ไหนไหลหนุ่มไปที่ Hillside Arcade ครับผม ราคาสองดอลนะ เออคือผมไม่ได้พกเงินสดเลยเนี่ยครับ อ่างั้นนายมีบัตรเครดิตไหมล่ะฮะมีครับมีมีมีอ๋องั้นก็ดีแล้วแหละเพราะว่ามันจะมี เอ ที เอ็ม อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะนะเดี๋ยวฉันจะไปจอดให้นายกดเงินที่นั่นละกันโอเคครับผมขอบคุณมากเลย ไม่เป็นไร ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงลืมเงินไว้ที่หอได้อะนะแล้วดูอันนี้มันมองหน้าเราดิ <laughs> มองแบบโคตรสงสัยเลยแล้วก็ต้องมานั่งติดมันอีกแล้วอะ โอเค จุดจุด รถออกเรียบร้อยครับ เป็นเพลงแนวธีมแบบ Fear to Fathom ด้วยนะ อย่าบอกนะว่าพี่สะกดรอยตามผมอะฮะ ระหว่างนี้ก็น่าจะนั่งรถเมล์ยาวๆนะครับ ทำไมเขาถึงไม่ตัด cutscene วะ ไอ้ตรงที่มันควรตัด cutscene เนี่ยมันมันไม่ตัดนะครับ แต่ตอนดูโทรศัพท์มันตัด cutscene เฉย โว้วทำไมสถานที่มันน่ากลัวขนาดนี้วะ มีบ้านด้วย โอ้อันนี้ก็ยังไม่ลงอีกเหรอ ยังนั่งอยู่นะครับ อันนี้ปั๊มน้ำมัน อ๋อเขามาจอดให้เรากดเงินที่ปั๊มน้ำมันแน่เลย โอเค นี่ไง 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 ตู้ เอ ที เอ็ม เรามาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะไอ้หนุ่ม ลงไปกดเงินได้เลย โอเคครับ โอเคครับ ผมจะรีบไป ลงมาแล้วครับ เมื่อกี้ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงไหนวะ อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม สวัสดีครับ มีใครแอบตามผมมาหรือเปล่าน่ะ นอกจากพี่ที่นั่งอยู่บนรถคนนั้น ถอนเงินออกมา มีสิบดอลห้าสิบดอลร้อยดอลเอาเป็นสิบดอลแล้วกันนะ แต่ว่าเราจะพลาดได้ไงในการเข้าร้าน มันอาจจะมี Easter egg บางอย่างนะครับซ่อนอยู่ในร้านก็เป็นได้ เฮ้ย นายกำลังมองหาตู้ เอ ที เอ็ม อยู่หรือเปล่านะ ไม่อะผมไม่ได้มองหาตู้ เอ ที เอ็ม ผมกำลังมองคุณอยู่ คุณมีปัญหาอะไรไหม <coughs> เดี๋ยวดูมันตอบเขาดิ <laughs> เดี๋ยวโดนยิงหรอก เฮ้ย ไปตอบแบบเนี้ย จุดจุดแล้วกดคุยอีกทีไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค รีบขึ้นรถดีกว่านะครับ ก่อนที่เจ้าของร้านจะปิดประตูกระทืบเรา เสร็จแล้วครับพี่ ขอโทษนะครับที่มาช้า เฮ้ย ขึ้นรถ โอ้ย เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย คุณกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนนะฮะ เออเฮ้ย คุณทำให้ฉันกลัวนะเว้ย ขอโทษด้วยที่ผมโผล่มาแบบนี้นะ อยู่ดีมาถามทำไมอะว่าเราจะไปที่ไหนอะ มันถามคำถามเดิมเลยนะครับ ใช่แล้วผมกำลังขึ้นรถบัสกลับไปที่จุดหมายที่ต้องไปน่ะ รถบัสคันนี้น่ะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณเห็นนะ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะไปถึงจุดหมายนะฮะ โอ้โห มันมีคนมาถามคำถามแปลกๆเยอะว่ะอ๋อ แน่ใจสิ อันนี้มันก็แค่แบบมาแวะกดเงินน่ะ คุณถามทำไมเหรอ การเดินทางบางครั้งน่ะ มันอาจจะพาคุณไปที่ที่ไม่คาดคิด ระวังให้ดีนะ เพราะเส้นทางข้างหน้าน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ทางที่คุณคาดคิด คุณพูดถึงอะไรของคุณวะเนี่ย คุณเป็นใครน่ะ ขอให้สนุกกับการเดินทางนะ แค่มีไอ้คนแปลกๆเนี่ยที่นั่งมาด้วยแล้วก็มาพูดอะไรแปลกๆที่ร้านอาหารมันก็พออยู่แล้ว แล้วไอ้หมอนี่แม่งโผล่มาอีก นี่เงินครับ ผมไปกดเงินมาแล้ว สองเหรียญครับ โอเค โอ้เยี่ยมเลย ไปเราก็ต้องไปกันต่อแล้วนะ โอ้ขอโทษนะครับ ที่ผมไม่มีเงินสดนะ อ่าอย่าซีเรียสไปเลยนะ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดแหละนะ มองอะไรวะเฮ้ย มองตามเฉยบ้านี่ นั่งเฉยไปเลยนะ โอเคเรามานั่งตรงนี้แทนนะครับ ห้าทุ่มเก้านาทีว่ะ ทำไมเราเฝ้าร้านดึกขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้หมอนี่มันไปที่เดียวกับเราเหรอ ทำไมหมอนี่มันยังไม่ลงจากรถอีกอะ หรือจริงแล้วมันอยากจะไปที่เดียวกับเราวะ อยากจะไปดูนะว่าเราไปไหนอะ จอดแล้วครับ อันนี้คือผมลงได้แล้วปะ กดอะไรไม่ได้ What นี่มันในคนที่มันอยู่ปั๊มน้ำมันนี่ มึงมานั่งข้างกูทำไมอะ เออผมอยากจะถึงแล้วอะเมื่อไหร่จะถึงนะ ห้าทุ่มยี่สิบเก้าครับอืมมันก็ยังนั่งอยู่กับเรา ไอ้สองคนนี้สองคนที่พูดอะไรแปลกๆมันมานั่งประกบเราเนี่ยครับคนนึงข้างหน้าคนนึงข้างเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเห็นปะเห็นคำว่า arcade ไหม เรามาถึง Hillside Arcade แล้วนะ โอเคครับ เอ่อคุณคุณพี่ช่วยหลบหน่อยได้ไหมครับ เอ่อคือคุณขยับหน่อยได้ไหมครับผมต้องออกไปแล้วน่ะนี่มันไม่ใช่ที่ที่คุณจะลงนะ อ่ะ what อะไรของคุณวะ พูดแปลกๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็หลบให้เราว่ะ อย่าตามมานะเว้ย อย่านะเว้ย ไปดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ โอเค มันไม่ตามเรามาใช่ไหม เยี่ยมเลยในที่สุดก็ถึงแล้วไปแล้วครับรถบัสเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเออจะจอดจะจอดจะจอด และนี่มันก็คือรถตู้รถตู้ที่อยู่หน้าเกมที่มีรถตำรวจมาจอดขวางไว้อะ อย่าบอกนะมันต้องเกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นอะ ไม่รู้เหมือนกันครับเราเข้าร้านดีกว่าเข้าร้านเข้าร้านเข้าร้าน โอ้โหแล้วมันอย่างมืดเลยอะ ทำไมมันมืดขนาดนี้ ใช่ทำไมมันมืด โอเคเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย อ่ากด F ครับเพื่อเปิด อ่ารู้สึกว่าจะต้องไปประตูนู้นปะ โอเคใช่จริงด้วยนะครับ เข้าไป โอ้ นี่มัน Five Nights at Freddy's โอ้เฮียอะไรวะ เฮ้ยแกมาสายนะเว้ยเออขอโทษครับอันนี้คือผู้จัดการแล้วเหรอ ไม่ต้องแก้ตัวมาสายก็คือมาสายแค่นั้นแหละคู่มือสำหรับพนักงานใหม่นะมันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะถ้าเกิดมีคำถามนะก็แค่เปิดคู่มือนั้นดูและนายก็จะพบคำตอบเอง โอเคครับผู้จัดการบอกว่าให้เราไปเปิดคอมแล้วก็ดูวิธีเริ่มต้นการใช้งานนะครับสำหรับห้องนี้ มีถังขยะนะครับแล้วก็อ่ะนี่ไง สวัสดีนะถ้าเกิดคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่นะแสดงว่าคุณเป็นพนักงานใหม่ของ Hillside Arcade นะยินดีต้อนรับด้วยด้านล่างนี่เป็นเอ่อข้อสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องทำเมื่อคุณมาทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่นี่นะถือว่าคุณนะทำงานที่มันสำคัญที่สุดของ Hillside Arcade เลยนะเราไว้วางใจคุณมากเลยนะในการปกป้องสถานที่นี้เพราะงั้นน่ะสิ่งที่คุณควรรู้ก็คือคุณต้องดูกล้องอยู่เสมอเลยแหละนะเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในร้านนี้ยังไงล่ะเฝ้าดูกล้องอยู่เสมอแล้วก็อย่าลืมจดบันทึกรายงานทุกวันด้วยล่ะเพราะว่ามันเป็นงานที่สำคัญอันดับที่สองที่คุณต้องทำเลยแหละนะคือการจดบันทึกถ้าเกิดคุณพบว่าคุณน่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายน่ะก็โทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งได้เลยนะ โอเคครับเราต้องดูกล้องครับคุณผู้ชม แคมเมล่า ตรงนี้โต๊ะสนุกครับโต๊ะพูล ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี เหมือน Five Nights at Freddy's จริงอะเนี่ย ไม่มีครับ โอเคมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วไงผมต้องไปดูอะไรอีก กดกากบาททิ้งไม่ได้ด้วย ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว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 ทำไมอยู่ดีตาผม โดนวางยาเหรอ ตีหนึ่งห้าเจ็ด เสียงโทรศัพท์ครับ เหมือนว่าเราวูบหลับไปว่ะ โอ้ยมีใครอยู่ไหมวะเนี่ย ฮัลโหลซันนี่โทรมาเนี่ยครับเพื่อนเรา โย ว่าไงเพื่อนสเตฟานี่นะให้เบอร์เธอมาแล้วนะให้เบอร์เธอมากับฉันแล้วอ๋อแต่ว่าเธอมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอวะเธอเลิกกับเขามาแล้วนะเมื่อไม่กี่วันก่อนมาเนี่ย โอ้โหซันนี่พอเราพูดตรงๆก็รับไม่ได้เหรอโอเค วางสายครับ เหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยครับตอนต้นเกมก็จะมาคุยเรื่องสเตฟานี่กับเราเนี่ยครับในร้านอาหาร เอ่อแล้วผมต้องกดอะไร กดโทรศัพท์เหรอ กดอีกทีนึงเพื่อ ตีสองยี่สิบเจ็ดกดเพื่อ skip เวลา แล้วเราก็ต้องมาดูกล้องอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ มา ตีสองกว่าแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับร้านนี้ไหมนะ ไม่มีครับกล้องนี้ ประตูนี้มันแง้มอยู่แล้วปะ ผมไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าเกิดมีใครเข้ามาตรงหน้าร้านเนี่ยผมก็จะเห็นจากกล้องตัวนี้ใช่ไหม งั้นผมคาไว้ที่กล้องตัวนี้ได้ไหมอะ เหมือนเราต้องสลับกล้องดูไปมาเรื่อยๆแบบนี้หรอเฮ้ยเฮ้ย นี่เสียงโอ้โหนี่ไง นี่เสียงคนสะเดาะกรมาจากโอ้โหสองคน แม่งเอ้ยมันคือสองคนแปลกคุณผู้ชม ออก ออก มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กดออกก่อนเฮ้ยคุณไปหาที่ซ่อนก่อนไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ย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 วเนี่ยมันย่องมา space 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 โอ้โหไอเวรเอ้ย ที่ซ่อนที่ซ่อนที่ซ่อน ซ่อนที่ไหนอะ ห้องนี้แม่งไม่มีที่ซ่อน กดกดอันนี้คือออกไปหรือว่าล็อกประตูอะ เปิดประตูนะเว้ยเปิดประตู ฉันต้องไปโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจมันขอใหญ่เลยมันขอไม่เลิกมันขอไม่เลิก กดกดโทรศัพท์โอเคสวย ในวันวัน รับซี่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  ในวันวันครับคุณมีเรื่องอะไรมีคนบ้านะมันจะพังประตูเข้ามาหาผม ใจเย็นเอาไว้นะใจเย็นเอาไว้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคุณบอกได้ไหมอ๋อผมอยู่ที่ Hillside Arcade ครับโอเคตำรวจจะมาเร็วๆนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาสรุปตายเหรอแล้วมันต้องหลบยังไงอะห้องมันเป็นห้องแบบสี่เหลี่ยมแค่นี้เองอะ What โดนพาขึ้นรถตู้เลย เฮ้ยมันไม่ให้ผมเริ่มเล่นใหม่อะ โอ้โหแล้วสิ่งที่ผมอยากรู้คือสองคนนี้มึงมาลักพาตัวกูทำไม เสียงรถตำรวจมา โอ้โหแล้วก็มีเพลงขึ้นนะเหมือน Fear to Fathom พวกเขาเป็นนักโทษที่เพิ่งออกมาจากคุก จะว่าไปเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็ส่งผลดีต่อผมอยู่นะ เพราะมันทำให้ผมนั้นต้องเริ่มไปบำบัด และนักบำบัดก็แนะนำให้ผมน่ะ ไปเล่าเรื่องราวนี้ให้ผู้อื่นฟัง อะไรวะ และรูปที่เราเห็นตอนเริ่มเกมนะครับ ก็คือตอนจบของเกมนั่นเอง ที่มีรถตำรวจเนี่ยมาล้อมจับรถตู้รถตู้หนึ่ง ซึ่งเรานั้นก็นอนอยู่บนรถตู้นะ คือผมงงกับพล็อตเรื่องมากเลยเว้ย ว่าทำไมไอ้ไอ้คนแปลกๆสองคนเนี่ยมันถึงพุ่งเป้ามาที่เรานะครับ แล้วก็ทำไมถึงแบบตามเรามา เข้าใจปะทั้งที่เราก็เป็นแค่เด็กนักเรียนนะครับ ดูไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีอะไร โดยรวมแล้วที่ผมจะสื่อก็คือมันมันไม่น่าเอามาประกอบเป็นเนื้อเรื่องได้คุณผู้ชมเข้าใจไหม <laughs> แต่ก็ยังว่านะครับเขาเป็นแบบค่ายเล็กๆอ่ะที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Fear to Fathom นะครับ Fear to Fathom นี่เขาได้เรื่องเล่าจากคนจริงๆมานะครับ มาเล่ามาทำเป็นเกม แต่นี้คือเป็นเรื่องที่เขานั้นแต่งขึ้นมาเองล้วนๆ และนี่คือเกมราคา เก้าสิบ บาทนะครับ ผม donate ให้เขาไปประมาณ สาม ดอลนะนะ โอเคครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากที่เสียเวลาดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ